อะไรครับมีแต่สั่งซื้อครับซื้อช็อปกระจายครับวันๆซื้อประมาณ4-5รายการนะครับ
ค่ะ ได้ ค่ะ
คือมีเงินไม่ได้ครับมีเงินแล้วผมซื้อตลอดอยากได้อะไรผมซื้อหมดเลย
ที่จัดส่งไปถูกต้องไหมคะ
ครับไม่ได้จัดส่งครับ
ค่ะงั้นดิฉันขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมคะว่าเป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณลูกค้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพัสดุชิ้นนี้ค่ะได้ไหมคะ
จะสอบถามอะไรล่ะครับ
ค่ะคุณลูกค้าเคยทำเอกสารส่วนตัวหล่นหายบ้างไหมคะ
ไม่เคยหรอครับ เอกสารส่วนตัวเช่นพวกบัตรประชาชนใบขับขี่สำเนาทะเบียนบ้าน
เคยเนาะ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ค่ะ
สำเนาเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีการ ตกหล่นหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าในทุกครั้งที่ผมมีการทำธุรกรรมก็จะเซ็นเอกสารกำกับเสมอว่า
ค่ะ
ใช้เฉพาะกรณีใด เช่น กรณีการติดต่อ
ค่ะ
หน่วยงานราชการอะไรเราก็จะบอกว่าเพื่อการติดต่ออะไรยังไงก็บอกไปประมาณนี้
ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ เวลาคุณลูกค้าได้รับพัสดุค่ะคุณลูกค้าเคยทำลายหน้ากล่องทิ้งบ้างไหมคะ
มีอะไรก็พูดมาครับ ทำอะไรนะทำลายหน้ากล่อง
ใช่ค่ะแกะชื่อและที่อยู่คุณลูกค้าออกค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเคยทำลายไหมคะ
ไลน์อะไรครับไลน์หรือ Facebook ครับ ผมชอบเล่น Facebook นะไม่ค่อยเล่นไลน์ครับทำลายคืออะไรครับไม่เข้าใจ
ค่ะคุณลูกค้า หมายถึงว่าคุณลูกค้าเคยทำลายหน้ากล่องทิ้งไหมคะคุณลูกค้าหมายถึงว่า
อ๋อทำลายเหรอครับโอ้ยผมปกติถ้าส่งมาแกะพัสดุเสร็จผมก็จะเข้าเครื่องย่อยเอกสารครับหรือไม่ก็คือเอามารวบรวมแล้วเผาทิ้ง
เวลาคุณลูก
ใช้เตาเผาแบบลดมลพิษนะครับ คือไม่ก่อให้เกิด
อ๋อค่ะ
ความร้อนเพราะผมห่วงเรื่องโลกร้อนแล้วก็ห่วงสิ่งแวดล้อมครับ เป็นคนดีฮะประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยครับว่าจะมีอะไร
แต่คุณลูกค้าไม่ได้เป็นผู้จัดส่งเนาะ
ครับ มีแต่สั่งซื้อครับ
ไม่เคยจัดส่ง
ได้
ซื้อช็อปกระจายครับวันๆซื้อประมาณ4-5รายการนะครับ
ค่ะ
คือมีเงินไม่ได้ครับมีเงินแล้วผมซื้อตลอดอยากได้อะไรผมซื้อหมดเลย
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำการตรวจสอบให้หนึ่งครั้งนะคะคุณลูกค้าและจะให้เจ้าหน้าที่
ไม่ตรวจสอบเลยไม่ได้เหรอครับตรวจสอบตอนนี้เลยได้ไหมผมถือสายรอได้วันนี้ไม่มีอะไรชิลมาก
แจ้งกลับไปนะคะ อ๋อดิฉันเป็นคอลเซ็นเตอร์ค่ะคุณลูกค้า
อ๋อเป็น call center ครับ call center ของอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ FedEx Express ค่ะ
FedEx Express มันมีบริษัท
ใช่ค่ะ
FedEx ก็ FedEx ใช่ไหมฮะแล้วยังมี Express อีกเหรอครับแสดงว่าเร็วกว่า FedEx ธรรมดาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ FedEx ใช่บริษัทที่
FedEx Express นะคะ International นะคะประเทศไทยค่ะ
เคยเป็นหนังไอ้นี่ด้วยไหม Cast Away ที่มีคนติดเกาะด้วยไหม
สาขา
เคยดูไหมครับ
อ๋อ
Cast Away ฮะที่ทอมแฮงค์เล่นนะครับ เอาคุณแฮงค์ไปแล้วเหรอครับ
อ๋อค่ะมันแท้งไปแล้วค่ะ
ไม่นักแสดงที่เขาได้รางวัลออสการ์หรือรางวัลโนเบลอะไรเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิ โถอีบ้า น่าจะเล่นกับกูต่อ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ